เรื่องชาวลับแลที่เมืองหลวงพระบาง หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมได้เล่าเรื่องราวที่ท่านพบเห็นเมื่อครั้งไปธุดงค์ที่ฝั่งประเทศลาวให้ลูกศิษย์ฟังดังนี้ ในช่วงที่ท่านไปพักจำพรรษาอยู่ที่วัดวิชนุธาตุแตงโมเมืองหลวงพระบาง ท่านบอกว่านอกกำแพงวัดออกไปไม่เกิน10 วา ตรงนั้นมีเรื่องแปลกๆเสมอ พวกชาวบ้านชอบกราบเรียนถามหลวงปู่เสมอๆว่า ท่านสาธุภาวนาอยู่ที่วัดนี้เป็นอย่างไร หลวงปู่ไม่ได้สนใจกับคำถามดังกล่าวเมื่อถูกโยมถามบ่อยๆ ท่านจึงถามย้อนกลับไปว่าที่ตรงนั้นมีอะไรหรือ ชาวบ้านบอกท่านว่ามีผีเจ้าที่อยู่ตรงนั้น แต่เดี๋ยวนี้จะยังอยู่หรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ หลวงปู่ตื้อได้เรียนถามพระครูสาธุสิงห์ซึ่งเป็นสมภารวัดนั้นมานาน เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมา ท่านพระครูสาธุสิงห์เล่าว่าข้าเจ้ามาเป็นสมภารอยู่วัดนี้นับได้30 ปีแล้ว ทราบว่าผีพวกนี้เป็นวิญญาณเฝ้ารักษาเมือง โดยมากเป็นทหารเฝ้ารักษาประตูวังท่าแตงโม วิญญาณพวกนี้ไม่ยอมไหว้พระเลย เรื่องนี้เป็นที่รู้กันทั่วไปในหมู่ของชาวเมืองหลวงพระบาง ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าตรงที่ป่าโน้นไม่มีบ้านคนเลย มีธารน้ำไหลลงมาจากภูเขาไม่ขาดสาย ทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน พอค่ำลงก็จะได้ยินเสียงคนพูดกัน มีทั้งชายและหญิงหลายๆสิบเสียง ได้ยินเสียงตักน้ำ ได้ยินเสียงบั้งทิงกระทบกัน ชาวบ้านพยายามแอบดูหลายๆครั้ง ก็ไม่เห็นอะไรผิดสังเกตเลย ได้ยินแต่เสียง ตอนกลางวันเงียบสงัด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ห่างจากที่ตรงนั้นออกไปมีเขาลูกหนึ่ง ชาวบ้านเล่าว่า เคยเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่อยู่ในถ้ำในภูเขาลูกนั้น 7 วันจะปรากฏตัวให้เห็นทีหนึ่ง มีสมภารวัดหลายองค์พยายามเข้าไปในถ้ำนั้น แต่ไปไม่ได้โดยตลอด เพราะข้างในมืดและอากาศเย็นมาก เมื่อเดินลึกเข้าไปจะรู้สึกแสบหูมาก พยายามเข้าไปอย่างไรก็ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นมา 7-8 ปี ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เดินธุดงค์มาจากเมืองไทย เคร่งครัดต่อระเบียบวินัยของพระกรรมฐานมาก ท่านเป็นที่เคารพนับถือและเลื่อมใสของชาวเมืองหลวงพระบางมาก พระภิกษุรูปนั้นพยายามเข้าไปในถ้ำและสามารถเข้าไปได้โดยตลอด เดินเข้าไปนานถึง7 วันถึงออกมา มีเรื่องเล่าว่าท่านเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็ไม่ปรากฏว่าเห็นอะไรผิดปกติ เดินเข้าไปจนถึงที่สุด มองขึ้นไปข้างบน เห็นเป็นทางขึ้นไป มีรอยขึ้นลงใหม่ๆบนก้อนหิน ขึ้นไปตามทางนั้นก็ไม่พบอะไร ของใหญ่ที่ชาวบ้านได้ยินทุก7 วันก็ไม่มี พระภิกษุจึงเดินกลับออกมาตามทางเดิม แต่ท่านต้องแปลกใจมากที่ตอนขากลับออกมาพบว่า ทางที่ท่านเดินเข้าไปนั้น กลับมีบ้านคนเต็มไปหมด มีชายคนหนึ่งมานิมนต์ให้ท่านนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ พระองค์นั้นแน่ใจว่าท่านไม่ได้เดินหลงทางเป็นแน่ เมื่อพิจารณาดูโดยละเอียดแล้ว ท่านจึงถามโยมว่า พวกโยมมาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือ ชายผู้นั้นตอบรับด้วยการพยักหน้า พระจึงถามต่อไปว่า เมื่ออาตมาเข้ามาก็เดินผ่านมาทางนี้ ทำไมจึงไม่เห็นบ้านเมือง ชายผู้นั้นไม่ตอบ กลับย้อนถามพระว่า ท่านมาที่นี่ต้องการอะไร พระตอบว่าไม่ต้องการอะไร แต่อยากจะเห็นของที่โยมตีอยู่ทุก7 วัน เพราะของใบนี้มีเสียงดังไกลเหลือเกิน โยมคนนั้นจึงเดินไปหยิบของมาให้ดู ใบก็ไม่ใหญ่เท่าไร พร้อมทั้งถวายให้พระอาจารย์รูปนั้นเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ จากนั้นโยมก็พาท่านเดินชมไปตามถ้ำ พบสิ่งแปลกตาหลายอย่าง โยมคนนั้นบอกท่านว่า สมบัติเหล่านี้เป็นของกลาง และจะมีอยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วกาลนาน พระภิกษุรูปนั้นได้อำลาโยมคนนั้น ได้นำของใบนั้นกลับออกมาด้วย ได้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ที่คนในถ้ำมอบให้ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า เคยมีผู้เข้าไปในถ้ำและได้ของใบนั้นมา เดี๋ยวนี้ของใบนั้นยังเก็บไว้ที่วัดวิชนุธาตุแตงโม ในเมืองหลวงพระบางจนถึงทุกวันนี้ ของใบที่ว่านั้นก็ไม่ใหญ่เท่าไร แต่มีเสียงดังกังวานกว่าของธรรมดาทั่วไปที่มีขนาดใหญ่เท่ากันหรือใหญ่กว่า หรือที่มีน้ำหนักเท่าๆกัน มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า พระภิกษุรูปนั้นหลังจากที่ได้ของมาแล้วท่านก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหน มีความเชื่อกันว่าท่านหายเข้าไปจำพรรษาอยู่ในเมืองลับแลแห่งนั้น เกี่ยวกับเรื่องเมืองลับแลที่เมืองหลวงพระบางนี้ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านให้ความเห็นว่า วิญญาณพวกนี้เป็นพวกเทพที่มีอยู่เป็นทิพย์ พวกเขาจะไม่มารบกวนมนุษย์เลย พวกเขามีศีลธรรมดีมาก บางครั้งก็พบกันกับพวกเขา แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเท่านั้น หลวงปู่เล่าว่า ตกเย็นท่านได้นั่งสมาธิกำหนดดู ปรากฏว่าผู้เป็นหัวหน้าเทพเหล่านั้นได้มากราบอาราธนาท่านให้ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น โดยกราบเรียนว่าที่ที่พวกเขาอยู่นั้นก็มีวัดพระพุทธศาสนาด้วย หลวงปู่ไม่รับคำนิมนต์โดยบอกเขาว่าท่านมีกิจธุระที่จะต้องประกาศพระพุทธศาสนาต่อไปยังเมืองเชียงใหม่ รับนิมนต์ไม่ได้ เพราะขณะนี้ยังไม่อาจกำหนดที่อยู่ประจำได้ ยังต้องแสวงหาพระธรรมต่อไปอยู่ แล้วหลวงปู่ก็ได้แสดงธรรมให้เขาฟัง มีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า ท่านหลวงตาแสดงธรรมอะไรโปรดพวกเทพเหล่านั้น หลวงปู่ตอบว่าพวกเทพเหล่านี้เขามีกายทิพย์จึงไม่ค่อยเห็นความทุกข์ทางกาย จึงไม่เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หลวงตาก็พูดให้เขาฟังในแง่นี้ ให้เขามีความคิดว่า สภาพที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ไม่แน่นอน ถึงจะมีอายุยืนเท่าไร ก็ตกอยู่ในสภาพที่ว่านี้เสมอไป หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ใช้เวลาท่องธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ เป็นเวลายาวนาน รวมเวลาทั้งหมดทั้งที่ท่านตระเวนในภาคอีสานและฝั่งลาว ออกธุดงค์ในภาคเหนือ ติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตลอด 12 ปี และออกธุดงค์ในภาคเหนือ ภายหลังที่หลวงปู่มั่นกลับภาคอีสานแล้ว รวมเวลาที่ท่านท่องธุดงค์ทั้งหมดก็ยาวนานกว่า 50 ปี นับเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ประสบการณ์และเรื่องราวการเดินธุดงค์ของท่านมากมายเกินกว่าลูกศิษย์ลูกหาจะสามารถรับรู้ได้ทั้งหมด ที่นำมาถ่ายทอดต่อกันมา เป็นเพียงบางแง่บางมุมเท่านั้นเอง พระลูกศิษย์ใกล้ชิดที่อุปถากหลวงปู่ก็ยอมรับว่าการที่จะบันทึกเรื่องราวของหลวงปู่ให้หมดทุกแง่ทุกมุมเป็นเรื่องเหลือวิสัย แม้แต่จะกราบเรียนถามท่านเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ยังไม่กล้า ต้องคอยจดจำเมื่อเวลาท่านยกมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่างๆเท่านั้น เมื่อหลวงปู่หยุดการเดินธุดงค์ท่านได้สร้างวัดที่เชียงใหม่หลายแห่งด้วยกัน แต่วัดที่ท่านจำพรรษาอยู่นานที่สุดได้แก่ วัดป่าสามัคคีธรรม อำเภอแม่แตง ปัจจุบันชื่อวัดป่าอาจารย์ตื้อ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ท่าน หลวงปู่ปรารภให้ฟังว่า การสร้างวัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้ เพื่อจะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง เพราะชราภาพมากแล้ว หลวงปู่ใช้วัดป่าสามัคคีธรรมแห่งนี้ เป็นสถานที่ในการประกาศพระศาสนา ด้วยการแสดงธรรมแก่ผู้ที่สนใจใคร่ธรรม ส่วนผู้ที่สนใจในด้านวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่ก็ให้การอบรมสั่งสอนอย่างไม่รู้จักเบื่อหน่าย ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จึงมีผู้สนใจใคร่ฟังธรรมและสนใจภาคปฏิบัติ หลั่งไหลไปมาหาท่านไม่ขาดสาย